CUTE CUTE Q Q yeah Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
CUTE CUTE FAMILY CLUB รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดยเสื้อผ้าเด็กแบรนด์ดู
Cute Cute Family Club รวมคน น่ารักเย้
สวัสดีครับน้องๆ พี่คิวคิวมาแล้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CUTE CUTE FAMILY CLUB รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์9โมงเช้าเรามาเจอกันที่หน้าจอช่องอมรินทร์ทีวี 34 นะครับ รายการของเราจะพาน้องๆทุกคน ทั้งที่อยู่ที่นี่กับเราและน้องๆที่ดูพี่คิวคิวอยู่ทางหน้าจอตอนนี้ มาสนุกกับการแกะกล่องของเล่น และเรียนรู้วิธีการเล่นของเล่นที่ถูกต้องไปด้วยกันนะครับทุกคน และวันนี้ครับเป็นวันที่จะผจญภัยในสวนผัก น้องๆ คนไหนไม่ชอบกินผักต้องดูเทปนี้เลย ก่อนอื่นเรามาพบกับเพื่อนๆทั้ง 4 คนของเราในวันนี้เลยดีกว่าจ้า
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ ชื่ออะไรครับบุตะชื่ออะไรครับ เชดชื่ออะไรครับดาดาค่ะ สวัสดีครับ นัทครับ อนุบาล1เรียนโฮมสคูลครับ สวัสดีครับ เชสซิ่งกอล์ฟฉันชอบสไปโนซอรัส1อัน แล้วก็ฉันชอบ Lamborghini อันเด็กสวัสดีค่ะ บุตะค่ะ5 ขวบค่ะอ2/1ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนาดาค่ะนามสกุลชัยราชนะชัยค่ะ4ค่ะ ใจดีแต่คุณพ่อเคยไม่ใจดี a little bit เพราะว่าฉันดื้อ <coughs> ใจดีค่ะหน้าตาหล่อค่ะ พ่อซื้อของเล่นบิงโกค่ะ ของเล่นเต็มบ้านแล้วค่ะ พ่อชื่อนูนค่ะ แม่ชื่อมิวค่ะ ใจดีค่ะ
คุณแม่เป็นคุณครูใช่ไหม
ใช่ครับ ใจดีครับ
คุณแม่เขาชอบสอนอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเอลซ่าเหรอ นอกจากเอลซ่าแล้วมีเจ้าหญิงคนไหนที่เราชอบอีกไหมคะ
เจ้าหญิงเบลของเล่นบล็อกค่ะบล็อกเป็นแบบที่ต่อค่ะ ไม่ได้เป็นแบบชนะค่ะ แบบเล่นไปเลยค่ะ Stegosaurus T-Rex Raptor กับ Triceratops ฉันชอบ Raptor ฉันกลัว T-Rex มาก ชอบหุ่นยนต์ครับ ชอบบัลลาเยียครับ
ถ้าได้หุ่นยนต์จะดีใจมากไหมคะ
ดีใจครับ
ถ้ารายการจะให้หุ่นยนต์แต่ต้องกินผักแค่คำเดียว แลกกันได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่วันนี้ไม่กินได้ไหมครับ
วันนี้ใครน่ารักที่สุด
ฉัน
ใครเป็นเด็กดีบ้างยกมือ เด็กดีกินนมเก่งไหม
เก่งค่ะ
โอ้โห ใครกินนมเก่งบ้างยกมือ
นับ
ใครซนที่สุด ใครซนไหน โอ้โห พี่เชษเหรอ นาดาครับใครซนที่สุด
เชฟ ทุกคนซนเลย ไม่ใช่หนูเห็นเชฟเดินไปเดินมาค่ะหนูเห็น ทุกคนซนมาก ชอบค่ะ
รู้จักผักอะไรบ้าง
แครอทบรอกโคลีแตงกวามะเขือเทศ ฉันชอบแครอท ฉันชอบ cabbage ฉันไม่ชอบแครอทด้วยซุปเพราะว่า ถ้ามัน wet มากก็ฉันไม่ชอบแครอทสีส้มค่ะ มันจืดจืดหวานหวานผัก ไม่กินเพราะ ว่ารสชาติไม่อร่อยครับ
เราลองชิมสักนิดไหมวันนี้
ไม่อะครับ
เราพร้อมที่จะไปเล่นของเล่นกันไหม พร้อมแค่ไหน
พร้อมมากๆ เล่นของเล่นอะไรก็ได้ เล่นของเล่นเพื่อนอะไรก็ได้เหรอ
ถ้าให้เลือกได้อีกครั้ง ใครอยากได้ของเล่นอะไรบ้างวันนี้
ฉันอยากเอาเรียกเอาเปป้า ฉันอยากเอาทรัคอยากได้หุ่นยนต์ เจ้าหญิง เฮ้ยทำบอพอที่เล่นของเล่นกินข้าวแบบนั้นดีกว่า พี่คิวคิวมาหน่อยพามา
ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3
เย้ พี่คิวคิวตาน โต มาก อันนี้ โอ้โห เอาอีก ตุ๊ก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 เดี๋ยวมาเยอะสิ ตึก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  ตู
เวลาอยู่ที่บ้านบางทีจะหลักๆอาจจะคุยภาษาอังกฤษกับเขาค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นี่เขาคุยภาษาไทยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็รู้สึกแปลกใจที่ว่าเขาก็สื่อสารได้ แล้วก็ energy เขาด้วยค่ะ คือพลังเหลือล้นเหลือมากค่ะ
ที่เห็นเด่นชัดที่สุดที่แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือความรู้รอบตัวของเขาที่เขามีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามหรือให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับที่ทางรายการถามอะค่ะเขาสามารถตอบคำถามได้อย่างเรารู้สึกเลยค่ะว่าเขามีความรู้เขาเข้าใจจริงๆ
เขาเป็นเด็กโฮมสคูลค่ะเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็ไม่ได้มีสังคมเพื่อนอะไรที่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะพอเขารู้ว่าแบบมันมีรายการแบบนี้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกเขาอยากได้มามีประสบการณ์
ก็ดีใจครับที่น้องแบบกล้าแสดงออกขึ้นแล้วก็เข้ากับเพื่อนๆได้ดีครับดีใจมากครับ
โอ้โห น้องๆของเราทั้ง 4 คนน่ารักขนาดนี้พร้อมที่จะไปจับลูกบอลสี เพื่อที่จะเลือกกล่องของเล่นกันหรือเปล่า พร้อมไหมเอ่ย โอเค งั้นคนที่หนึ่งเชิญจับลูกบอลเลยครับ
ใช้สีฟ้า
สีฟ้า ถือไว้เลย คนที่สอง น้องบูตะจับเลยครับ สีม่วง โอ้โห ถือไว้เลยโชว์หน่อย โอเค น้องนัทครับคนที่สามน้องนัทได้สี
ยังไม่ได้จับแล้วจับล้วงมือลงมาไม่ถึง
สี อะไรนะ
ไม่มี อ๋อใช่ ใช่นี่ ก็ได้ สีขาว
น้องนัทได้สีครีมและน้องนัทดาก็จะได้สีอะไรเอ่ย
ชมพูชมพู
น้องนัทดาได้สีชมพูไหนชูให้ดูหน่อยเร็ว ไหนน้องๆชูลูกบอลขึ้นมาเลย เย้ เอาละครับ และน้องๆทั้ง 4 คนก็ได้ลูกบอลสีเพื่อที่จะไปเลือกกล่องของเล่นกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะมาแกะกล่องของเล่นพร้อม ๆ กันนะครับ จะมีกล่องของเล่นอะไรให้สนุกๆบ้าง เดี๋ยวมาเล่นไปพร้อม ๆ กัน ตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะ คิวๆเย้
CUTE Family Club รวมพลคนน่ารัก
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ CUTE Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก ตอนนี้ก็คือเวลาที่เราจะมาแกะกล่องของเล่นกันทีละกล่องนะครับ เริ่มจากของเล่นกล่องที่หนึ่งของน้องเชส พร้อมที่จะเปิดหรือยังครับ พี่เชสรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้
อยากเปิดแล้วยังครับ
อยากแล้ว
อยากเปิดนะ นับ 3 2 1 นะ โอเค
3 2
2 1 โอ้
ว้า
One โอ้
ว้า
ว้าว อะไรเนี่ย
ว
ลองมาดูกันเลย โอ
โชว์เพื่อนๆฉันอยากเอา
้
truck
และนี่ก็คือกล่องของเล่นกล่องที่หนึ่งเป็นชุดไดโนเสาร์ของพี่เชษเย้
เย้ เฮ้ยมาดูข้างหลังสิ ไดโนเสาร์อันนี้อะไรอ่ะ
ว้า วพี่เชสครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ยพี่เชส
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ รถ raptor ไทรเซราทอปส์บราคิออซอรัส สเตโกซอรัสมันเกิดมากเลย สุดยอดมากเลยครับฉันชอบของเล่นอันนี้เพราะว่ามันคือ Jurassic เฮ้ยถ้าไดโนเสาร์ขโมยเดี๋ยวฉันใช้เฮลิคอปเตอร์กับรถ เฮลิคอปเตอร์อยู่นี่แล้วก็รถอยู่นี่ไดโนเสาร์ไปแล้วไดโนเสาร์ escape รถมาแล้วเบิร์นเบิร์นเบิร์นรถไดโนเสาร์รถ ตุ่ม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  โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เล็กมากเลย
และกล่องของเล่นกล่องที่สองของน้องบูตะจะเป็นอะไรน้องบูตะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลยเลย คืออะไรครับเนี่ย
Peppa Pig
Peppa Pig
เขาเล่น Peppa Pig ต้องหยอดลงไปอย่างเดียวค่ะแล้วก็กดปุ่มหยอดด้วยถือได้ด้วยมีความสุขค่ะ ชอบค่ะ ให้ฉันสองอันได้ไหมเฮ้ยเวลาไหนมันมีเยอะนะฉันได้เค้กกับสตรอเบอรี่
พร้อมที่จะหยอดหรือยังครับค่อยๆนะ
ให้ฉันด้วย ค่ะ
เอาบูตะเป็นคนหยอดเก่งมากต่อไปใครครับ
ฉั
โอเคพี่เชส
น เดี๋ยวจะจับไหล่
โอเค น้องนัทล่ะครับโอเคน้องณดาล่ะครับ ช่วยกันช่วยกัน โอ้โห เก่งมากและนี่ก็คือกล่องของเล่นกล่องที่สองของน้อง
บูตา
บูตะ และกล่องที่สามก็มาถึงแล้วเย้ น้องนัทพร้อมที่จะเปิดหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ได้ครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเรานับ3 2 1นะ 3 2 1 เปิด
ครับ 2 1
เปิด ว้าว และของที่น้องนัทได้ไปก็คือ ชุดตัวต่อเลโก้ เย้ ชอบไหมครับเนี่ย
เลโก้ครับ นี่เราชอบของเล่นเลโก้นี้มากเลยครับเต่าให้มันอยู่บนต้นไม้ครับ ตรงที่ตอน เต่ามันกดลงมาแล้วมันกดยากแล้วตอนมันใช้แรงแล้วมันจะล้มครับไปนี่เป็นรถเหรอมันต่อง่ายครับต้องฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือครับ
ฉันเอารถ ปี๊บปี๊บ ขอเอา มีคนไหมอ่ะมาแล้วรถ จี บุนบุนบุนแล้วก็เปิดประตูเลย
เอาค่ะ
คนอยากออกฉันเข้ารถแล้ว มาบุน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 มีคนอยู่ในนี้ไหมครับอ้าวไม่มีคน
นี่อยู่นี่คน
ถ้าฉันเป็นตำรวจฉันเป็นตำรวจ
ฉันเอาให้แล้ว
คนคุณครบเซอร์ฟิงบุนบุนบุน
รถเลื่อนออกมาเองไม่มีคนขับรถ นี่นะเราขอได้ไหมได้ไหม ได้ นี่เธอ นี่อันนี้คนเราไม่ใช่เหรอเธอ สนุกครับดีใจมากๆเลยครับ
และกล่องของขวัญกล่องของน้องณดาก็คือ ว้าว อะไรเนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ตโอ้โห และของเล่นชิ้นนี้ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตเย้
ฉันเอาตังค์
ของเล่นที่หนูได้คือซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีน้ำผลไม้ แล้วก็กาแฟ มีองุ่นปั่น แล้วก็มีโซดาด้วย เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เฮ้ย ตังค์หมด
ให้ฉันด้วยสิ
ว้าย
ไหนใครจะเป็นคนขายของใครจะเป็นคนมาซื้อ
หนูเป็นคนขายของหนูเป็นคนขายของ
งั้นพี่เชสกับพี่นัทเป็นคนซื้อนะ
เธอว่าเราต้องจัดอันนี้ก่อนเอาไป ด้วย เอาแค่หนึ่งเอาแค่วันละหนึ่งอันพอนะ
ไม่เป็นไร ฉันถือได้
เอานมอันนี้ไหมคะ
ขอตังค์หน่อยครับ
เอานมส้มไหมคะ
อ๋อได้ครับจ่ายเงินครับ ฉันจ่ายเงิน
คุณตากกับณดามาเป็นคนซื้อดีไหม
3 บาทค่ะเอาขนมปังค่ะ
เอาอันนี้ครับ อันนี้ไม่เอาค่ะ 36889ครับ ขอตั้งอันนึง ได้ อ่ะ ขอเอาสองอันนี้ได้ไหมครับกี่บาทคะขอ455ครับ นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากได้ช็อกโกแลตจังเลยมีช็อกโกแลตขายไหมครับเนี่ย โอ้
คิว
ดีใจจังเลยโอ้โห พี่คิวคิวแทบจะถือไม่ไหวแล้วเนี่ยน้องๆโอ้โห และนี่ก็คือชุดของเล่นซุปเปอร์มาร์เก็ตจำลองของน้องณดาเย้ เย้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  ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ชอบชิ้นไหนที่สุด
ชอบชิ้น นี้กับชิ้นนี้
และนี่ก็คือชุดซุปเปอร์มาร์เก็ตจำลองที่จะทำให้น้องๆได้มีบทบาทจำลองสมมุติเป็นทั้งคนที่มาซื้อสินค้าและเป็นทั้งคนที่เป็นเจ้าของร้านสินค้าคิดเงินให้กับคนที่มาซื้อแล้วก็ยื่นสิ่งของให้กับคนซื้อกลับไปเลยและนี่ก็คือของเล่นทั้งหมดที่พี่คิวๆมอบให้น้องๆครับ เย้ ส่วนต่อไปจะเป็นปาร์ตี้ที่พวกเราจะได้ไปสนุกกันและน้องๆทางบ้านนะครับอย่าลืมรินนมใส่แก้วแล้วพร้อมที่จะดื่มนมกับพวกเราในเบรกหน้านะครับส่วนตอนนี้เราไปพักกันก่อนเลยครับเย้
CUTE Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
ดิวเบอรี่ fruit pie เคลือบครีมกลิ่นผลไม้ สอดไส้แยมดิวเบอรี่ fruit pie
น้องๆ น้องๆ พร้อมจะปาร์ตี้กันหรือยังครับ สำหรับปาร์ตี้ในวันนี้ก็คือปาร์ตี้ผักแสนอร่อยและใครที่ทานผักได้วันนี้เราจะทานผักเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ น้องๆพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ ผัก ไม่กินเพราะ ว่ารสชาติไม่อร่อยครับ ไม่อะครับ
ไม่เป็นไรลูกแม่กอดแม่กอดแม่กอดถ้าไม่อยากกินก็ไม่เป็นไร
โอเค
แต่ว่าแค่ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเนาะ
ยังไง
ทานนมได้ไหมครับดื่มนมแล้วร่างกายจะแข็งแรงโอ้โห สุดยอดเลย พร้อมจะปาร์ตี้กันไหมครับ งั้นเรามาดื่มนมพร้อมกันไปเลยไหม โอเค เย้ งั้นเรามาดื่มนมกันไปเลยครับ เย้ เชิญกินได้เลย
เชส เชส หยิบช้อน เชส ตักเองได้ไหม เชสตักเองเป็นไหม ไม่เป็นหนูตักให้เชสใช่ไหมคะ เชส เชสชอบข้าวนี้ไหมเชสนอนนี่ไหมเชส นัด แตงโม
หวานไหม เอาผักให้พี่คิวคิวกินดีไหม เอาไหม เอาลองดู ลองดู ไหนดูซิเด็กๆ วันนี้น้องๆชอบทานอะไรกันที่สุดครับ
ฉันชอบกินไก่
โอ้น้องนาดาชอบทานอะไรครับเนี่ย
ผัก
โอ้โห แล้วน้องนัทชอบทานอะไรบ้างครับ
นม
ไหนเรามาดูเค้กด้วยกันนะ
แต่เคยเดินเนี่ย
พี่คิวคิวน่ารักไหมครับ
น่ารัก
พี่คิวคิวขอถามว่าวันนี้น้องๆสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย
สนุก
โอ้โห วันนี้พวกเราสนุกกันมากๆเลย พี่คิวคิวเห็นน้องๆดื่มนมเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องๆทางบ้านให้มีร่างกายที่แข็งแรง และเห็นรอยยิ้มของน้องๆที่หัวเราะอย่างมีความสุข ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ยิ้มแย้มมีความสุขเหมือนกับเรา วันนี้รายการ CUTE CUTE FAMILY CLUB รวมพลคนน่ารักต้องขอลาไปก่อน แล้วเราจะกลับมาสนุกกับน้องๆได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้าทางช่องอมรินทร์ทีวี 34 สำหรับวันนี้มีความสุขกินผักเก่งๆ คิ้วๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าเขาได้ทำอะไรที่นอกกรอบ
Oh, I feel great. It was a lot of fun bringing him here. Of course, he's a ball of energy. He loves doing this kind of stuff. So
ให้น้องได้ไปเจอบรรยากาศที่เจอเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
ได้เปิดประสบการณ์ค่ะ เพราะว่า เรื่องแบบนี้ก็คงแบบไม่ได้หาได้ทั่วไป
ประทับใจที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าน้องบุตะเพิ่งจะได้รับโอกาส แล้วก็มาแสดงออกกับรายการแบบนี้ค่ะ เป็นครั้งแรก
จะขอขอบคุณรายการ CUTE CUTE มากเลยค่ะ เป็นรายการที่ทำให้น้องนาดากล้ามาก ก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้ากับเพื่อนๆได้เข้ากับพี่ๆทีมงานที่เป็นผู้ใหญ่ได้ดีเลย ขอเชิญชวนนะคะน้องๆทางบ้านนะคะ ส่งคลิปเข้ามาตั้งแต่อายุ 4 ปีจนถึง 12 ปีเลยนะคะ มาร่วมสนุกกันในรายการ CUTE CUTE นะคะ
Cute Cute Family Club.
Q Q Family Club Q Q Family Club Q Q.
AmarinTV.